สวัสดีค่ะ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ หิมะหลงฤดูค่ะ อุณหภูมิ-2 องศา จำเป็นต้อง ใส่ไฟกันละค่ะ มาใส่ไฟกันเลยค่ะ ตอนนี้ ก่อนอื่นก็ต้องทำความสะอาดเตาก่อนนะคะ เขี่ยขี้เถ้าลงข้างล่างเลยค่ะ เหมือนอยู่บ้านเราเลยเนาะ แต่มันจะเป็นเตาปิดนะคะ เขี่ยๆมันลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องถึงกับเกลี้ยง 100% น่ะนะคะ แต่ว่า ก็พยายามทำให้มีพื้นที่เหลือให้มากที่สุดนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่จะเป็น ช่องลมนะคะ ลมออก เวลาเราก่อไฟมันต้องมีลมเข้าใช่ไหมคะ แล้วก็มันถึงจะลุกเป็นเพลิง พอเพลิงโชติแล้วก็มันก็จะไหล เพลิงก็จะออกทางช่องลมเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นปล่องไฟอะค่ะ ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ต้องตัดต่อค่ะ เสียงไลน์เข้า รบกวน ค่ะ ต่อไปก็มาทำความสะอาดข้างนอกบ้างค่ะ เพราะว่าขี้เถ้าที่ออกมาเมื่อกี้อะ เต็มพื้นเลย กวาดๆออกหน่อยก็ดีนะคะ คือไม่จำเป็นต้องสะอาด 100% อ่ะเนาะ เป็นห้องข้างล่างไม่มีใครอยู่ค่ะ เอาไว้เก็บของไว้ เนี่ยแหละ ก่อฟืนก่อไฟอ่ะเนาะ มันก็จะสกปรกรกรุงรังเป็นธรรมดา นะ ต่อไปก็ถึงช่วงของการวางเพลิงแล้วค่ะ มาค่ะ ได้เวลาวางเพลิงกันแล้วค่ะเนี่ย วางฟืนวางเชื้อแล้วก็ หาไม้ขีดเลยค่ะ ปกติก็จะมีไม้ขีดเยอะมากเลยข้างล่างเนี่ย แต่วันนี้ มีอะไรเนาะ จวดจวดค่ะเนี่ย บ้านเราเรียกไม้ขีดจวด เป็นไม้ขีดจริงๆอะค่ะ ก็วางเพลิงทิ้งไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูฟืนกันค่ะ เนี่ยเป็นฟืนส่วนมากก็จะช่วงนี้ใช้ฟืนไม้อัดกันนะคะ ฟืนที่มีมันหมดไปแล้วอะค่ะ แท่งนี้เป็นแท่งไม้โมกค่ะ อัดแท่งหักง่ายนะคะ ทำเป็นท่อนๆก่อนช่วงแรกเนาะ เนื่องจากว่าเตาเรามันเล็กเนาะ แล้วก็ทำเป็นท่อนเล็กๆไว้ก่อน มันหักง่ายมันก็สบายตรงนี้ค่ะไม้อัดเนาะ แต่ถ้าเป็นไม้ฟืนแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ เข้าได้ก็ได้ เข้าไม่ได้คุณก็ต้อง ผ่า เนาะ ใส่ฟืนเสร็จปิดฝาไว้เลยค่ะ ส่วนฝาข้างล่างก็เปิดไว้ก่อนนะคะ ให้ลมเข้าอะค่ะ มันก็จะต้องการอากาศถ่ายเทอะเนาะ ข้างนอกเข้าแล้วก็ข้างบนมันก็จะออกปล่องไฟที่บอกอะค่ะ ที่ว่าเนาะ ก็รอให้มัน ไฟมันติดให้มั่นใจซะก่อนเนาะ ให้แน่ใจซะก่อน เนี่ยค่ะว่าเข้าลม ลมมันก็จะขึ้นมาข้างบนเนาะ มันก็จะเป็นท่อปล่องไฟอะค่ะ ปล่องที่ซานตาคลอส ลงมาแจกของขวัญนั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วค่ะ พอมั่นใจว่า ได้ที่แล้วเราก็ปิดประตูฝาล่างเลยนะคะ มาดูช่องลมเข้าค่ะ มันจะมี3ระดับเนาะ ระดับแรก 1 2 3 เนี่ยค่ะ จากน้อยไปมาก ตอนแรกเราก็เปิดระดับ3ไปเลยค่ะ เพราะว่า เราต้องการให้ลมเข้าไปเยอะๆ ไฟจะได้ที่เร็วๆอะค่ะ พอถึงระดับความหนึ่ง ความร้อนถึงระดับหนึ่งนะคะ เราก็มาปิดค่ะ ชุดแรกก็ผ่านไป เรามาเติมฟืนชุด2กันค่ะ เพราะว่า ชุดเดียวมันให้ความร้อนไม่ถึงอะนะคะ เราก็ต้องเติมไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะ เหมือนไฟที่บ้านเราอะเนาะ ไฟเตาไฟอะไรอะ ก็ต้องเติมเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้จะเป็นเปลือกไม้นะคะ กับพีไม้นะคะ อัดแห้งอัดแท่ง อันนี้เขาจะไม่ได้ให้ความ เขาไม่ได้ให้ไฟมาก แต่ว่า เขาจะให้ถ่านยาวค่อยๆไหม้อะค่ะ ไหม้ทีละช้าๆ ทีละน้อยๆอะเนาะ แล้วก็กว่าจะถึงใจกลางก็ใช้เวลานานเนาะ อันเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้เรา ใช้ รักษาระดับความร้อนนะคะ ทำเป็นตัวรักษาระดับความร้อนเนาะ ค่ะ เหมาะสำหรับกลางคืนค่ะ เพราะว่าช่วงเวลานอนเนี่ยเราไม่ต้องมา ลุกมาใส่ฟืนใส่ไฟอะไรเลยค่ะ ก็ใส่ตัวนี้ไป ความร้อนก็จะคงทนไปเรื่อยอะค่ะเนาะ เป็นไงคะ แสงไฟ ก็สร้างความอบอุ่นกันได้ระดับหนึ่งอะเนาะ เตาที่บ้านมันจะเป็นเตาขนาดเล็กนะคะ มีท่อเหล็กแค่ 12 เซนเนาะ ก็จะ สูง เส้นผ่าศูนย์กลางของท่อนะคะ 12 เซน แต่ความยาวก็ 80 เซนค่ะ ก็ยกขึ้นเหนือเตาไปเข้าสู่ปล่องไฟ ในระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ ปล่อยให้เตาทำงานไปค่ะ ตอนนี้ก็ให้สร้างความอบอุ่นกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ